ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มมาติดตามเลขลาวพัฒนากับปู่สมหวังนะครับเนาะ ปู่สมหวังกับเขา ตัวตัวเน้นพร้อมครับแปดเก้า แปดเก้าแต่ว่าเลขออกเก้าแปดนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเขา
จับหลายตัว
นะครับ เอฟ ซี เลขวิ่งเลขรูดปู่ก็ให้แปดกับเก้าเขาทั้ง
เลขสองตัวดีเนาะ
มานำกันอีกต่างหาก
เลขสามตัวมันสูตรจับหลาย
ครับเอางวดนี้เดี๋ยวจะได้ไปเบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี
ซุ่มนี่ไปรวยกัน
ครับการนมัส
กราบนมัสการครับผม
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับผมปู มาตามเล่าพัฒนาน้ำปูอีก
คือเก่า
แปดเก้าเก้าแปดตัวเน้นพร้อมเนาะ
จับ จับทุกตัวออกหาเด้งผลเด้อนั่นเด้อ
เออ
ครับ
จับคู่ให้แปดเก้า
โอ้ เขาเขาตัววงพร้อมเนาะปูเนาะเขาตัวกลมพร้อม
วิ่งแปดกับเก้ากับ
เข้าน้ำกัน
เขาทั้งบนทั้งล่างไหม
ครับ
ครับแม่นอยู่เลข
แปดสามแปดนะ
ครับเลขวิ
รูดก็ได้หมดเนาะ
ครับรูดได้หมดครับ
ได้หาเด้งมาไรแล้วมาขึ้นกันก็ได้เล่นรูดทั้งรูดทั้งทั้งธรรมดา
แต่ว่าเมื่อคืนได้แขนเนาะปูเนาะ
อืม เอาเอาอีกเอาอีก
ได้แขนสำหรับผู้ซื้อ
<laughs> เอา เอฟ ซี คนหนึ่งคอมเมนต์มาว่าได้ได้ทั้งสองอย่างนี่ปูได้ทั้งน้อยทั้งเล่า
อืม
ได้แล้วได้แล้วอ่ะ ได้แล้วงวดนี้ได้คักแล้วว่ะ จักได้เท่าใดแล้วว่าเขาก็บอกมาให้ฟัง มื้อเช้า อืมเราพัฒนาเนาะไหน
ครับ
ครับผม
เนาะหัวเราพัฒนา น้องพี่หลอดเอิ้นเอาอีนี่ไปเนี่ยมันจะมาบอกเลขนำอยู่นี่
<laughs>
ไปไปเร็วเร็วเร็ว บอกเลขเพิ่นไปเร็วเร็วเร็วไปไป มาจับไม้จับมืออยู่นี่ไหม
มันสิมาขับให้บอกคือแมว
วันที่มาขาบ
โอ้
<laughs> ขับเอง
โอ้โอ้มันโอ้มันหูปูบ่อยมัน
แมว
เออ
ขาบเบิ่งให้มันเอาอ่อนให้มันเอาอ่อน
บ่ มันจะเคลียร์นี่มันจะเคลียร์นี่นะ
เอามือมันเคลียร์เบิ่ง เอาครับอีหลีเนาะมันหูไหมครับ
มันก็คือทุกแมวหน่อยนี่แมวหน่อยมันขับศูนย์สามมาตรฐานผ่านพบไปเลย แมวมหัศจรรย์เขาว่า ลาวพัฒนา
มี เอฟ ซี โศกมันบ่น้อกับเลขปูเนาะลาวพัฒนา
น้ำมันเย็น
พัฒนา
บ่ได้
เลขเริ่มเขามันก็เขาต่อต่อไปเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะแม่นว่า
ครับผม
ครับ
ถ้าบ่เขาก็นั่งหน้าแหงอยู่เฮาก็ได้
คันบ่เข้าก็เฮ็ด ซี วี อยู่ติครับ
เซเว
โอ้ แต่ว่าเข้าสองงวดติดติดล่ะ เข้าตัวเน้นพร้อมบ่ได้จักสิวางได้แล้ว
ได้อยู่ดอกเห็น
เรียก
ครับ
คนคอมเมนต์ว่าได้อยู่ว่าซั่น
เรียกว่าเขาฉี่คานฮอดอ่านฮอดสรุป
<laughs> บ่อยากเขียนพุ่นเด้
<laughs> มันจะเขียน
แม่นบ่อยากเขียน
คันเลขเขามันน้ำปูเนาะ
เขากับมัน
ดีใจน้ำ เอฟ ซี
ไปงานทางไหนก็เฝ้าอยากกลับมาเฮ็ดเลข
<laughs>
ดีใจ
ดีใจนำ
ข้อยก็ดีใจข้อยได้ลบคอมเมนต์นั่นซุ่มลบอันซุ่มเฮ็ดคอมเมนต์มานำพ่อใหญ่เพชร ไปทางไหนบ่ซุ่มคอมเมนต์มาซุ่ม
ว่างไดปู่
พักก่อนเพิ่นแม่
โอ้อันที่ว่า
เออแต่
ถ้าสามตัวก็ยังมาให้บ่ถึกสองตัวยังให้บ่ถึกมันสามมาให้สามตัวได้จังได๋นั่นน่ะ
อัน บัดมันเข้าคือมิดแต่ติปู่
แต่มันเข้าคือบ่มาคอมเมนต์กันแหน่ให้กำลังใจกันแหน่ซั่น
เออ แม่นอยู่ บ่ให้กำลังใจเนาะปู่เนาะ
เลข บนล่าง
เข้ามาสองงวดติดต่อกันแล้วก็ยังบ่มีกำลังใจอยู่ บ่ให้กำลังใจกันจักหน่อย
ถ้าเลขสองตัวยังจับบ่เข้ามาจับสามตัวเลยจังได๋ว้ายสินะ
คันบ่มักก็ผ่านเนาะปู่เนาะ
ศูนย์
บ่มักก็ผ่านก็ไปก็ได้บ่
สี่ แล้วแต่สิว่าว่ะ <laughs> บ่ได้สนใจแล้วเปิดเบิ่งซื่อๆหก
ครับ ปู่หั้งอยากให้ถูกสามตัวเนาะปู่เนาะ
เจ็ด
หั้งอยากให้พี่น้องเราได้เงิน
แปด เก้า
สี่โอ้ยสี่แบบว่าศูนย์สี่หกเจ็ดแปดเก้า
เด็กเคียงระวังให้ดี เด็กตั้งหลัก บางเทีมันมันก็เข้ามากอดข้อกัน
บ่มักก็จับเอาก็ได้เนาะปู่เนาะ
มามักก็จับเอา
เจ็ดแปดเก้านี่บ่หนีเนาะปู่เนาะ
อืมมันยืนอยู่ตามนี่แหละ
ครับ
เพี้ยนเวียนอยู่ เอ้าบ่เคยให้เลข ถือคักๆวันพุธถือแม่เมื่อคืนก็งดเจ้าของคือหยัง
<laughs>
สุเทียวันพุธก็ขึ้นยากขึ้นยากยานเลขบ่ออก
เนี่ยเลขว่าเข้าติปู่
ยานเลขบ่เข้ามันบ่เคยเข้า
โอ้ เข้าก็เข้า
บ่เคยเข้าวันพุธ
เข้าก็เข้าตัวกลมให้เนาะปู่เนาะ
ขึ้นยากโอ้ยวันพุธอีกแล้วเด้อขึ้นยากเมื่อคืนเข้ามันมาเข้าเลยปกเลยมัน
วันพุธปู่บ่มั่นใจบาดนี้วันศุกร์นี่มั่นใจบ่ปู่
วันศุกร์มั่นใจก็วันศุกร์กับวันจันทร์มันมั่นใจก็วันพุธเนาะ
แต่ว่าวันพุธมันเป็นจั่งใดมันเป็นวันแข็งบ่ปู่หรือจั่งใด
บ่แม่นมันบ่ค่อยเข้าคันสำหรับข่อยแม่มันคืนมันเข้าซั่นเด้
มื้อคืนคือเข้า
มันมันเข้ามันสิบ่ได้ทั้งสามตัวเนาะฉันคิดว่า มันคืนมันเข้าทุเที่ยมันสิ มันสิหลุดน้อยๆกับได้ตัวเดียวห่างๆเห็นไหมเหยียบบ่ได้จังซี่แหม
อืมก็
ศูนย์สี่ศูนย์
เว้าหลายก็บ่ดี เอฟ ซี เว้าให้ <laughs> เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า พาปู่คุย ปู่บ่มีสมาธิแบบว่า
แฮะ บ่มีจังได๋เขียนไว้แล้ว เอฟ ซี เอ้ยเข้าใจเลยเขียนไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ สมาธิมีแต่เมื่อคืนนี่บ่ได้โสกับผู้ใด ยากนำตาแมวยามมันมาคั่วแข้งคั่วขานั่นล่ะยามเขียน บริเวณหลายโต
แต่ว่าคำนวณไว้แต่มื้อคืนเนาะปู่เนาะ
คำนวณไว้แต่เมื่อคืนนี่
ลงแต่ตีสี่พุ่น
อืม อันของปู่ลงไปแต่ตีสี่ติครับ
เขาเจ้าซื้อเต็มหมดแล้วปานนี้ ปล่อยไป
<laughs>
เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ วันเอาไปแตะฝนตกนี่ก็บ่ตกฝนก็ได้ เจ้าคณะตำบลบ้านไป มาส่วนว่าเฮาไปเฮาไปหาแพเขาเด้อปีนี้ว่าซั่น เป็นหยังล่ะอาจารย์มันแล้งปานนี้เฮาสิมีข้าวฉันบ่ล่ะว่าซั่น
แดงจังไดปูเขาคืองามแท้
งามอยู่มันบ่ตกจังซี่ล่ะผู้นาเขินนั่นแหมคิดนำผู้นาเขิน
วิ่งเก้า
วิ่ง วิ่งรูดเก้ากับเจ็ด
เด็กมันก็อยู่รอนี่ล่ะพอเพชรมันว่าไปไกลดอก
ครับ
วันของมัน มันขึ้นมาสูงแล้วเด้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่แปดกับเจ็ดกับแปดนี่กับ
โอ้
ทัน
เก้าเลยนี่
โอ้ปูว่าเลขมันขึ้นสูงแล้ว
แต่วันจันทร์มันมันมันวันจันทร์มันออกมามันสิสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ สูตรมันก็มาอีหลี ว่ามันสูตรคิดเอาเด้อสูตรเฮ็ดอีหลีเดี๋ยวมันมาจังซี่ <laughs>
นี่เลขสามตัวบ่ปู
อีกสามตัว
แปด เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เลขปูนี่นะลงทุนนี่ เลขหน่อยคู เลขบ่ถือว่าบ่หลายเด้เนาะปูเนาะ
บ่เลี้ยว
เลขลาว
ซื้อง่ายหยัง
บ่หลายคู่เด้ เนี่ยวงกับวงเม็ดเดียวอีก
ถ้าแม่น
เก้าเจ็ด
ถ้าแม่นรัฐบาลได้คือลาวคือลาวนี่โอ้ยรวยแล้วดีดี
ขั้นคำนวณได้คือลาวติครับ
อืม
หน่อยคู่เนาะครับเนาะ
มันน้อยกู
ก็ลดต้นทุนได้หลาย
หนีเฮาหนีไปก็บ่ได้พอพอหลอกแม่นบ่ว่าซั่นประมาณก็กลับมา
ครับ กลับมาได้สองงวดละปูศูนย์ศูนย์เจ็ดก็เข้าตรงๆ
เออยังว่า
ผู้กลมให้เก้าเจ็ดนะครับเนาะ
เก้าเจ็ดเม็ดเดียวโคโลแขนแขนเลย
แม่น
ตัวร่องก็มี หกเก้าหกเจ็ด
สำหรับวันศุกร์ ยี่สิบสามกันยาสองห้าหกห้า
อีกวัน มันสิสูงขึ้นไปเรื่อยๆไหมคันวันศุกร์ไปแล้ว
อืม
เริ่มวันจันทร์ คันเริ่มวันจันทร์ เริ่มวันจันทร์สูงมันสิต่ำมาหนาดิบัดมันเป็นจังซี่ไหมแต่ว่าก็มาสูตรคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าสิมาแยกจังซี่สำหรับ เขียนผิดละสำหรับปูนี่สิ สิเป็นจังซั่นไหม ถ้ามันออก วันจันทร์ก่อนมามาต่ำก็สิสูงขึ้นไปเรื่อย ถ้าออกวันจันทร์ วันจันทร์สูงก็สิต่ำไปหนาไหมมันเป็นจังซั่นไหม
อืม สังเกตคักมันเนาะปูเนาะ
สังเกตปานนั้นแหล้ว
ครับ
บัดนี้มันสูงยับมายับมามันสิสูงขึ้นไปจังซี่ล่ะ เบิ่งมื้ออื่นมื้ออื่นก็รู้จักดอก <laughs>
<laughs> ขอขอให้แตกอีกเนาะปู่เนาะ
ความคำนวณเนาะคำนวณเนาะมันมา
ครับผม
มันคำนวณมายามใดมันเป็น คันคำนวณไว้ระดับเก่ามันมันมันบ่หยับให้แหม
ขอให้เขาขอให้ปังๆอีก
มันว่าสังเกตเลยว่าโอ้คันมัน
มือมืออื่นก็ดูสิครับมันสิมาต่ำมาสูง
ก็มีซ้ำนี้เนาะครับปู่เนาะ
มีซ้ำนี่ล่ะ
ครับขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆครับผม
เอาไปรวยกันเลยเอาไปรวยกันเลย
ครับผม ครับ เอฟ ซี นี่คือลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ของปู่สมหวัง วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกห้า นี่ครับ เลขติดเลขเคียงปู่ก็มีศูนย์มีสี่มีหก
บ่ย่าน
มีเจ็ดมีแปดมีเก้าเนาะครับเนาะ
ย่านนะคนแต่คนคน ย่าน
ส่วนจับคู่
นี่ดูให้ฟังเด้อ
หกเก้า หกเจ็ด สี่ศูนย์สี่เก้า
คันผู้สิเลขเล่นเลขหาตัวนี่ตัวเดียวนี่
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าศูนย์
ผู้สิบอก เอาศูนย์ออกไปมาเล่นตัวนี้เลย
วิ่งรูดเก้ากับเจ็ดเนาะครับเนาะ เลขสามตัวปู่ก็ให้แ
ตัดศูนย์เลยบ่ปู
จับศูนย์ออกเล่นเลขหาตัวสำหรับเล่นเลขหาตัว
ปด เก้าเจ็ด ส่วนปู่วงกลมให้ก็มีเก้าเจ็ดครับเอฟ
สองตัวนี่มันเอาเข้ามาได้
ซี
สองตัวนี้
ตัวกันตัวร่องก็มีหกเก้าหกเจ็ดเนาะครับเนาะ
เล่นเลข เขาตามตำราเขามีหาตัวมันมา
นี่คือลาวพัฒนาปู่
ครับ
เอาศูนย์ออก
สมหวังนะครับเอฟ ซี
โต๊ดเลย
ครับ
มีหกตัวเลยเหรอปู
มีหกตัวก็ว่ามีสี่ตัวหาตัวเขา
เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อนี่ ลาวพัฒนาปู่สมหวัง
เขาสื่อกันนะ เอาตัวนี้ออกไปเล่นเลขตัวเลย
งวดที่ผ่านมาก็เข้าแปดเก้าเก้าแปดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับเด้อ
ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดก็แต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะขอให้เอฟ
จับคู่ให้บนล่างนะครับเนาะบนล่าง
ซี ทุกคนเด้อครับเด้อโชคมัน
หกเก้าหกเจ็ดสี่ศูนย์สี่เก้า
ถูกหวยรวยเงินกัน วันศุกร์ที่ยี่สิบสาม
เจ็ดแปด
กันยายนหกห้า
เก้าเจ็ด
นี่เนาะครับเนาะ
เก้าศูนย์
ลาวพัฒนา
วิ่งรูดเก้ากับเจ็ดนะครับเนาะวิ่งรูดเก้ากับเจ็ด
ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีส่ำนี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ
สามตัวนะครับท่านผู้ชม
เอฟ ซี เนาะ
แปดเก้าเจ็ดพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับ
สวัสดีครับผม
ส่วนตัวเลขก็